สนับสนุนการทำข่าวโดยเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝากโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายประวิตร เคียงผล อธิบดีกรมการจัดหางาน เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัย และมอบถุงยังชีพ โดยมีนายนรินทร์ตั้งประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ ณ วัดเสาธงทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ตามที่ได้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมขึ้นในหลายพื้นที่ ทำให้นายจ้าง สถานประกอบการ และแรงงาน ได้รับผลกระทบจำนวนมาก กรมการจัดหางาน ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์อำนวยการการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ขึ้นณชั้น สิบสี่ กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการอำนวยการ และให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค กรมการจัดหางานได้จัดทำมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยกำหนดมาตรการ สาม ระยะ ได้แก่ มาตรการระหว่างเกิดอุทกภัย สำนักงานจัดหางานจังหวัดจะเข้าไปสำรวจข้อมูลผู้ได้รับผลกระทบ และต้องการความช่วยเหลือ แจกถุงยังชีพ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริม การประกอบอาชีพอิสระ รวมทั้งจัดหาตำแหน่งงานว่าง และประสานงานการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบ ระยะฟื้นฟูหลังน้ำลด จะให้บริการจัดหางาน ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ แนะแนวอาชีพ ให้คำปรึกษาด้านอาชีพ และระยะเยียวยาภายหลังน้ำลด จัดนัดพบแรงงาน ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ประสานการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเป็นระบบ นำรถโมบาย ออกให้บริการแนะแนวอาชีพ ตามโครงการมีงานทำ นำชุมชนเข้มแข็ง เข้าไปในพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบล ส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ พร้อมมอบวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพรุ่นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน สำหรับในครั้งนี้ได้มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่วัดเสาธงทอง ตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ชุด ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน